โอ้ย สุดยอด เห็นไหม สวยมากพี่น้องจ้าอลังที่สุดในโลก เก็บเลยจ้าบัดนี้ มอมแมมไปทำความสะอาดเดี๋ยวก็สวย อยู่ไหนอ้า
Såg du jag kastar, Alex? Hålla så, inte hålla så, ja.
อ๋อ kasta baby. ว้าวชิ
Oh!
ว What What do
Den är där nere.
เอ๊ะแคนแคนแคนรำมาเนี่ย baby
Vänta, jag, jag, vänta, jag hämtar den då.
มาเดินพักผ่อนนะคะ มาตอนสี่โมงเย็นแล้วนะคะทุกคน
Man kan ställa in så den flyger framåt bara.
พา ลูกมาเดิน เล่นนะคะ แล้ว ก็รับลมแม่แป้งยังไม่
Nu har jag sett till så att den snurrar runt så.
หายดีนะคะ หมอบอกถ้าวันจันทร์ไม่ดีขึ้นก็ ต้องเขียนให้หยุดอีกหนึ่งอาทิตย์ รอดูก่อนนะคะทุกคน ไป ไปเก็บเห็ดกับครอบครัวน้อยๆแม่แปงเลยจ้า ไป สามหนุ่มสามมุมแม่แป้งวันนี้อยู่ครบทีมเลย สวัสดีครับก่อนแคน
สวัสดีครับ
อเล็กซานเดอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกคนไปสวัสดีครับก่อนเด้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แคนสวัสดีครับสิ ไม่ไม่เลย ไป เร็วๆวิชิวอ๋อฮะมามาแว่นตาป๊าป้าเนี่ยดื้อกว่าลูกอีกดูดิ
Oh!
โอ้ <laughs> ชนชนลูก <laughs>
Gör det ont?
ทุกคน เจอแล้วจ้า มา เดี๋ยวให้น้ำแม่แปงเนาะ
Ja, de var ju stora.
อืมสวยด้วย
Jag kan kolla hur mycket var det.
คุณนะพี่น้องจ้าใส่ตะกร้ามาเท่าเลย ตัดขายอยู่บ้านเนาะลูกๆมาเต็มเยอะ คนจะมาเนาะยืนป่านี่เล่นน้ำลูกกับหมานจ้ะคือเอายากแท้ <laughs> ดอกนี้ใหญ่มากจ้ะ เห็นจ้ะพี่น้อง ป้านาอาจ้ะ ดึงเลยจ้ะ เอาขางามๆนี่นะ โอ้โอ้โอ้ คุณ อืมหือหมานหมานหมานตะกาหมาน นี่จ้ะ เซตกาหมาน ลูกๆถ่ายอยู่เทิงรถนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยว นะ สุดเลย คุณนะพี่น้องจ๋าเป็นกอบเป็นกำ พุ่นหอบเลยเฮาบัดนี้ ทุกคนดูดูดูเดี๋ยวแม่แป้งเปิดให้ดูนะ โอ้ my god สุดยอด แจ็ค you talk good
Mm.
I know it โอ้ยถ่ายรูปก่อนจ้ะ
Can Alec?
ปังปุริเย่มากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า My god สุดยอด perfect เก็บเลยจ้ะปะเฮา โอ้ย สุดยอด เห็นไหม สวยมากค่ะทุกคน
Jag plockar här borta då.
โอเค om det fint.
Mm.
Är det väntar på mig då? Jag filmar också. ถ่ายละ คนสวยมากเลย อือหือเอายากนะอย่างเงี้ย เพราะมันไม่รู้ว่าเป็นกอไหน เป็นอยู่ตรงไหนตรงไหน อืมให้แป้งเอาอย่างนี้เลยนะให้แป้งงัดเลยนะคะทุกคน อ่า นี่ เริ่ม ค่อยๆเอาที่ ตรงนี้ก่อน อือเดี๋ยวเอามีดก่อนนะเพราะทุกคนเพราะว่ามันเอายาก ไม่รู้ว่าขามันอยู่ตรงไหนมั่ง So นี่ จะได้ขานะ อันนี้ต้องเอาขาให้ได้ให้หมดเลย ได้ขานี่จ้ะ นี่ออกมาแล้ว อืม สุดยอดค่ะทุกคน เป็นพวง เป็นกอบเป็นกำ อันนี้สวยมาก อันนี้สวยมากเลยพี่น้อง ดูดิ คุณนะ ใส่ตะกร้ามาเห่า หอบเลย อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขามาตัดไว้ไว้ให้เขาเกิดก่อน อู้ยบางดอกนี่จ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย นี่ลูก ลึกแท้ โอ้ยมันอยู่ลึกเดี๋ยวแม่แป้งต้องใช้มีดนะคะทุกคน มันยากร้ายจ้ะ เปิดทางเขาก่อน เพราะหาขาไม่เจอเลยอะหาขาไม่เจอจริงๆพี่น้อง โอ้ยแน่นปุ๊ด เฮ็ดยังไงดีล่ะ ตั้งกล้องเอาก่อนนะ เอาหาขา ทางเข้าไม่เจอเลย อืม งั้นมันสิแตกเป็นเสียงเสียง โอ้ โยกเลยจ้ะ โยกหาขาเขาก่อน นี่จ้ะพี่น้อง อืม ลูกกระเจี๊ยบเข้าเต็มเลย โอ้ย จังหวะมันยากเห็นป่ะนี่ ติดอันหากใหม่ อืม โปะไว้โปะไว้ โอ้โห เห็นไหมรากไม้เนี่ย ตัวอันตรายเลยจ้ะ โอ้โห ถ้ามันอยู่น้ำหากใหม่นะยากยากพี่น้องเอ้ย ต้องใช้มีดแล้วระบบเนี่ย แงะเอาบัดนี้ อืม นี่จ้า พุ่นนะ
Var din telefon så läs alla.
Vad sa du? สีจังสีเอาง่ายอยู่จ้ะพี่น้อง จิ้มเอาจิ้มเอาแล้ว เออนี่จ้ะ โกยเลยบัดนี้ ลูกหน่อยสองคนนั่งถ่ายรถต้องรถจับพี่น้องยุ่งกับหลาย เอาแบบฟ้าวๆนี่แหละ ทุกคน ทุกคนค่ะ แม่แป้งมาเก็บเห็ดนะคะแม่แป้งไม่ได้ไม่ให้อาหารทากนะคะ หอยทากเขาอยู่ในป่านะจ๊ะเขากินของเขาทุกมืออยู่แล้ว แล้วเขาอยู่เขาอยู่ทุกๆเกือบทุกๆดอกของเห็ดเลยนะคะงั้นเราก็ไม่ต้องเด็ดทำมาหากินกันนะคะ ถ้าคิดแบบนั้นนะ โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะควรจะคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ได้นะคะ แม่ก่อนที่แม่แป้งจะเด็ดแม่แป้งก็ขอเขานะไม่ใช่ว่าไม่ขอเขานะ ขอหอยทากเขาอยู่นะ ทั้งที่ไม่จำเป็นเลยก็เหมือน ชีวิตของเราต้องดำเนินไปนะคะอย่าคิดอะไรมาก นี่ซาดิสนะพวกแม่แป้ง ระบบเดียวกัน
Eller?
เอ้าคือมาเก็บต่อล่ะ ดูยุงกัดเลือดแตกเลือดกระจายเลย คือเอาแต่ดอกไงดอกเดียวไปขอหลด ว่าไงเอ้ย เงินดำดำยุงกัดนั่นนะเลือดแตกอยู่ โอ้มาเอายากแท้ เออไป เก็บเฮา งามกระดอกกระเดีย โอ้ยเบิ่งขาพี่น้อง ปาดดิโทขาเห็ด โอ้ย ใต้ต้นไม้ด้วยนั่นน่ะ ยากไร
Här bakom missade du.
Är det? Ja. Ja, det kolla en. เฮ้ โอเคได้แล้ว เบิ่งเด้อพี่น้องจ้าดอกปอกเอฟปอกอัพ นะ ดอกหนึ่ง ดอกที่สอง ดอกที่สาม ดอกที่สี่ ดอกที่ห้า หก ที่เจ็ด คุณนะพี่น้องจ้า อลังหลายพี่น้องเอ้ย ดอกงามๆ สวยงามมากจ้ะพี่น้อง ขาอวบมาก อืม ดอกงามกระดอก สีเหลืองอองตอง อืม งามกระดอกกระเดียบพี่น้อง ไปก่อนไปก่อน โอ้ยมอมแมมมากทุกคน สกปรกมอมแมมคัก ไปเฮ็ดสปาให้เขา พาไปเฮ็ดสปาก็งามค่ะ พี่น้องเอ้ย เยอะๆๆนะ Hur du vet det? Kan du visa mamma?
Okej. En,
Mm.
två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton, sjutton, arton, nitton, tjugo, tjugoen. För den är tjugoen år!
ต้นไม้นี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ที่โดนตัดนะคะ จ้า เด็กเขาเด็กเขาเด็กที่นี่เขาจะโดนเรียนมาอย่างนี้นะคะ จ้าดาไปละ พวกนี้ต้องตั้งกล้องเอายากเด้อจ้าบัดนี้ นะ นะ ปิดไว้พี่น้องจ้า ทุกคนคะ ที่เก่าเวลาเดิมของแม่แป้ง ปุนาพี่น้องจ้า
Precis.
ทุกคนดูค่ะ นี่จ้ะ จะหมุนช้าๆให้ดู อลังมากทุกคนค่ะ ปุนาพี่น้องจ้า อลังที่สุดในโลก โอเคปะเก็บเลย อืม เก็บเลยจ้าบัดนี้ บ่ค่อยเห็น <coughs> ขอเวลาไอ โอ้อันนี้คือ แตกอัญญะอยู่ สางมัน มาทำปะพ่อ โอ้ยอย่าเก็บนะเก็บโลดลูก เก็บบอกลาเก็บ Vill plocka baby. Vill du plocka? Ska mamma filma dig? Vill du plocka? Ta ner det så. Så. Aha. Så. Visa หน่อย สองอาทิตย์ไม่ได้เจอแม่นะแม่ป่วยโควิด Varsågod baby. Vill du prova med? Klarar du? Här den då. Ta den. Mm. Så. เก่งครับ Den då. Ta dem. สนุกเหลือเกิน สนุกใช่ไหมลูก เมีย
Kan, så kan du ha en stor pinne?
ไอก่อนขอเวลาไอก่อนโอ้อันนี้อันตราย
Ser du? Kan du ha en stor pinne?
Han försöker ta stor pinne. Oh. Kolla Alexander, han är så duktig. Han vet hur man plockar. Kan du visa på kropp?
Mm.
โชว์พ่อหน่อยเร็วว่าเก็บยังไง Visa på, visa på kropp. Hur man gör.
Mm, men vilken?
Uh, plocka svamp. เออไม่เห็นลูก เออ
Wow.
ว้าวเก่งเอีกไหม Vi tar med baby. โอ้ยบัง โอ้ยโอ้ยบังเออเดี๋ยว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  ta den baby. Ta den ta den ta lilla อันนี้เดี๋ยวแม่เอาเองนะมันติด
Jag tror,
เดี๋ยว
jag tror att jag såg en groda.
เอ็นกรูนะ
Ja, nå, ja någonstans med på svampen. Vänta, nå där nere.
อ่า så Vänta เดี๋ยวก่อน ลูก
Ja, jag såg någonting hoppa.
อ่า โอ้เอาอันใหญ่แล้วแม่ถ่ายไม่ทัน <laughs> เก็บแล้ว
Den är lite uppäten.
อืมแอบเก็บแล้ว
Kolla.
เขาหาเจอเดี๋ยวเดี๋ยวก็โชว์แม่อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวแม่แป้งไปเก็บก่อน เดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
Jag kan.
Kan försöka, kan försöka trädet som Minecraft.
คือคนนี้ไม่สนใจโลกสนใจ Han bryr inte om alla. <laughs> เขาเขาพยายามที่จะเอาไอ้ต้นเอาไม้นั่นนะไปเล่นแต่มันติด <laughs>
Ta ner trädet som Minecraft.
Han han betyder så konstigt. โอ้ยเกือบเถาทิมพี่น้องว่าแล้ว เอวพ่อมั่งแต่อาทิตย์ที่แล้วพ่อไม่พามา อืม <laughs>
Du kan bara gick av den.
Han försöker ta det. โอ้จนเกาะ Det togนะ du jag vi kommer. Så annan kom bit. ทุกคน รื้อไม้ออกไม่ได้ต้องถ่ายอย่างนี้เด้อจ้ะเด้อ คือมันนั่งเฝ้าคักแท้ลูก กำลังใจแม่เพียบเลยนะอย่างเงี้ย คนนี้คนหนึ่งนั่งขัดสมาธิรอ ยืนให้กำลังใจคนหนึ่งอยู่ตรงนั้น คนนั้นนะ ไม่สนโลก พยายามจะเอาไม้ให้ได้ ฮัลโหล เฮ้ย Han är så konstigt. จ้า
Ja, jag då.
อ๋อไป เอาได้
Så jag tror det fanns också några där under.
เอามาเอาไปแล้วไปแล้วโอ้ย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 ขอโทษครับ แม่ผิดไปแล้ว อภัยให้แม่ด้วย โอ้ยห้องจน เสียงหลงลูกคอย น่ะไป ตะกร้ามานแม่แป้งจิเต็มอีกแล้ว ตะกร้ามานแม่แป้ง ขาพุ่นน่ะเพิ่น
Oh!
อ๋อเดี๋ยวเข้ามา ได้
Bakom den.
อ๋อเอามาโซกได้น้องสอง Kan jag få bilnyckel? Jag ska hämta batteri. อายะอายะ เก็บเก็บเหลือสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกถือกระเป๋าแบตเตอรี่นะคะ ตอนลงมาลืมดูลูกว่าเอากระเป๋าแบตเตอรี่มาด้วยไหมนางลืมนางไม่ได้เอามาด้วย ป้าดเหลือสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อาจจะต้องได้วิ่งกลับไปหารถ หาเจอสนุกใหญ่เลยลูกค่อย โอ้ย ขั้นแควมองนี่ เป็นที่พวกแม่แป้งเจอเยอะมาก
Oh, det fanns några där bakom.
อ๋อ är det?
Ja.
นี่แก โอ้ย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  เก็บเร็ว ลูกๆจ๋าผัวจ๋าช่วยแม่เก็บเร็วๆ โอ้ย ทุกคนจ๋า ดอกสวยมาก เฝ้าเอา อืม ขากระลุดพุพุ
Nej, jag har inte visat solen. Denna väg.
น่ะแม่สลุดจ้ะ หาแม่ไปจอดอะไรที่ไหนไม่รู้แม่บอกแม่จะมาตรงนี้ งอแงนะถึงได้พามา
Ja, där. Ja, den låg under den.
อื ม เก็บเร็วๆผัวจ๋าเมียจ๋าเอ้ยผัวจ๋าเมียจ๋าผัวจ๋าลูกจ๋า เฮ็ดจังไดสิเอาได้บัดนี้
Da, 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 da.
I know it, they gonna coming.
Da, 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 da.
I feel it. อ่าอ่าทุกคนดูขาเนี่ยนะ
Lite köp maskiner
ดูนะ ดูนะ โอ้โห อันนี้สวยมากเฮ้ยดิ Det är jättefin baby.
Ja, jag hittar dem.
Oh my god. Very good. Så vacker. ไปจริงๆเนาะว้าว
Här också svamp också.
เจ๊ så มามือนิ้วแงะแงะแงะ så ตากที่รัก นี่จ้ะพี่น้องเอานี่จุดแตกเป็นเสียงเสียงจังสี่แล้วพี่น้องเอ้ยเอาได้อยู่บ่นะ
<laughs>
ดูขาดิ เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย ลุงป้านะอาค่ะเห็นตรงนั้นมาแต่เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ก่อน นี่จ้ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ โอ้แม่แปงสิมีปัญญาเอาได้บ่มองนี่ โอ้ยค่ะ ทุกคน งามกระโดด โอ้ยมาที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมมันก็มีคือเก่า นั่นน่ะ ดอกงามกระโดด ขาแม่เป็นน้องเอ้ย สุดยอด I know it is caffeine เอายากก็สิเอาได้จ้ะ เงี้ยว ป๊าดหลบมุม นี่ไงหลบมุมจ้า นี่จ้า น้ำกระดอกกระเดีย โอ้ยดำเคมีเคมี เออ ซื้อชีวิตวันให้เขา
Og kom igen.
อ๋อ อ๋อไข่หมด ตากซะ ตัวน้อยเก็บไว้ก่อน มอมแมมไปทำความสะอาดเดี๋ยวก็สวย อ่ะอ่ะอ่ะสวยงามมากจ้า โอเคค่ะลุงป้านาอาค่ะ คิดว่าคงได้ประมาณสองกิโลนะคะ รวมกับของคุณพ่ออีกเนาะ ก็นี่จ้ะพอได้เล็กๆน้อยๆ ทุกคนค่ะแม่แป้งไปแล้วนะคะ คือจะบอกว่าแม่แป้งได้ส่ง ตังที่เก็บสะสมไปให้แม่แป้งของแม่ของแม่แป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ แกได้รับแล้ว แกดีใจมากจ้า ถ้าเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจแม่แป้งด้วยนะคะ แม่แป้งไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า